พิมพ์
หืม
วิจัยพิมพ์ถึงไหนแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วพี่ฟ้า
เฮ้ยจริงเหรอทำไมเร็วจังอ่ะ
มันง่ายนิดเดียวเองพี่ฟ้า ขอทุนวิจัยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม ใช่
โหแล้วมันต้องทำยังไงบ้างอ่ะบอกพี่หน่อยดิเนี่ยพี่กำลัง struggle ของตัวเองเลย
ทุนวิจัยอ่ะ ของง่ายเดียวเองพี่ฟ้า ขอเพียงแค่เรา เป็นบุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุนวิชาการของคณะอักษร ไม่อยู่ในระหว่างการทดลองงาน ไม่อยู่ในระหว่างลาปฏิบัติงาน และไม่มีงานวิจัยค้างส่ง
อืม
แถมเรายังมีทุนวิจัยให้เลือกหลากหลาย ส่วนวิธีการขอทุนวิจัยนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ ขอเพียงแค่เรามี Research Proposal และรายชื่อของผู้ทรงคุณวุฒินำเสนอให้กับหัวหน้าภาควิชา เพื่อส่งให้อนุกรรมการพิจารณาต่อไป หากไม่มีข้อต้องแก้ไขอะไร ท่านก็จะส่งให้กับผู้ทรงคุณวุฒิได้พิจารณาภายในระยะเวลา 2-3 อาทิตย์เท่านั้นค่ะ เข้าใจแล้วเนาะ
โอเคพี่พร้อมแล้ว
จากวิสัยทัศน์ของคณะอักษรศาสตร์ เรามุ่งความเป็นเลิศในการศึกษาในสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ บูรณาการศาสตร์และศิลป์เพื่อพัฒนาสังคมสู่ความยั่งยืน โดยได้กำหนดให้การเพิ่มผลงานวิจัยเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญของคณะ และอยู่ในแผนพัฒนาของคณะอักษรศาสตร์ตลอด 4 ปี คณะจึงเพิ่มการสนับสนุนด้านการวิจัยในหลากหลายลักษณะ เช่น มีทุนอุดหนุนการวิจัย มีรางวัลการเผยแพร่ผลงานวิจัย และผลงานการวิจัยของอาจารย์นี้เองจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการสำหรับอาจารย์ได้ในอนาคต
เมื่อคณะสนับสนุนเต็มที่ แล้วอาจารย์พร้อมพัฒนาศักยภาพการวิจัยของตัวเองหรือยังคะ ลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพราะ
เพราะวิจัยไม่ยาก
ค่ะ